อ่าครับจากที่เรา เอ่อเรียนรู้เรื่องของ วิชาสังคมศึกษา ในระดับประถมนะครับในบทที่ สามบทที่สามเรื่องของเศรษฐศาสตร์ ทีนี้ จาก ที่เราเรียนไปแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่า ในบทที่สามเนี่ย มันจะมี เรื่องที่เราเรียนอยู่ด้วยกัน อันนี้เดี๋ยวผมจะ จดไปด้วยนะครับเศรษฐศาสตร์ เรื่องที่เราจะเรียนมันมีอยู่ทั้งหมดอยู่ สี่เรื่องก็คือหนึ่งเรื่องของเอ่อเศรษฐศาสตร์ใน ครอบครัวและชุมชนนะครับในครอบครัว แล้วเรื่องที่สองก็คือเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ กิจกรรมทางเศรษฐกิจ เรื่องที่สามเรื่องของเอ่อคุณธรรม คุณธรรม จริยธรรม ของผู้ผลิต และผู้บริโภค นะครับ เรื่องที่สี่ จะเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรนะครับธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ในท้องถิ่น นะทั้งหมดสี่เรื่องเนี่ย สี่เรื่องเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะถอดบทเรียน ตามกรอบของ หลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง นะครับใน ตามแบบของ หน่วยงานการศึกษา ถ้าเราพวกเราคงจะรู้ กันอยู่แล้วนะครับว่าหลักของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันประกอบไปด้วยสามห่วง นะครับสองเงื่อนไข แล้วก็ สี่มิติ นะครับแต่ถ้าเกิดใน ลักษณะของการศึกษาเนี่ยเรามาจะ เราจะมาจัดเรียงใหม่เป็น เรียกว่าสอง สาม สี่ ก็คือสองมิติ สามหลักการ แล้วก็สี่ เงื่อนไข สอง สองเงื่อนไขครับขอขอโทษด้วยสองเงื่อนไขสามหลักการสี่มิติ นะครับซึ่งก็เหมือนเหมือนกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจที่เราเคยได้รู้แล้วก็ได้ท่องมา สองเงื่อนไขก็จะมีสองเงื่อนไขนะครับก็จะมี เอ่อเงื่อนไขความรู้ กับเงื่อนไข คุณธรรม นะอันนี้เรากำลังจะทำการถอดบทเรียนนะครับ ถอดบทเรียน นะ ส่วนสามหลักการ ก็มีหนึ่งความพอ ประมาณ สองมีเหตุมีผล สาม มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี นะครับ ผมก็พยายามจะเขียนให้ให้ให้เห็นไปเลยนะครับแล้วก็ สี่มิติ สี่มิติก็คือมิติทางด้าน เศรษฐกิจ หรือวัตถุนะ แล้วก็สองทางด้านสังคม สามทางด้านสิ่งแวดล้อม และก็ตัวที่สี่ก็คือทางด้านวัฒนธรรม นี่ครับหลักที่เราจะต้องจำจำเลยก็นี่ก็คือหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทีนี้เราจะถอดบทเรียนเราจะทำยังไงนะ ประเด็นแรกก็คือว่า ถ้าเรา ศึกษาเรื่องของเศรษฐศาสตร์ ทั้งเนื้อหาทั้งหมดสี่เนื้อหาแล้วนะครับแล้วเราลองมาถอดบทเรียนกันซิว่ามันเข้าหลักของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรบ้าง หลักความรู้เงื่อนไขความรู้คือก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ย เราต้องมีความรู้ ก่อนนะครับก่อนที่จะทำนะครับต้องมีความรู้มีคุณธรรมก่อนความรู้เนี่ยเราก็เรียนรู้ได้จากกิจกรรมที่ หนึ่งนะครับเรื่องเรื่องที่หนึ่งแล้วก็เรื่องที่ สองนะครับเรื่องสองจะเป็นโดยเฉพาะเรื่องสองจะเป็นเรื่องของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเรื่องเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การผลิตสินค้านะแล้วก็การจำหน่ายนะครับเรื่องเศรษฐศาสตร์เนี่ยผลิตแล้วก็จำหน่าย นะครับเพราะฉะนั้น กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันก็เป็นเรื่องของการผลิตสินค้าสมมติว่าถ้าเราจะผลิตอะไรอ่ะ สินค้าอะไรสักตัวหนึ่งอย่างสมมติว่า ขาย ขายเสื้อผ้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไปรับเสื้อผ้ามาอะไรอะไรมาแล้วก็มาขายลักษณะเนี้ย คือเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องที่เราจะทำการผลิตนั้นด้วยนะครับความรู้อะไรบ้างล่ะความรู้เกี่ยวกับการผลิตสินค้า ก่อนจะทำการผลิตเนี่ยมันจะต้องทำไงบ้างอะต้องมีวัตถุดิบไหมนะครับนอกจากการผลิตแล้วจะเรื่องต้องมีความรู้เรื่องของการตลาด ซึ่งที่เขียนมาเนี่ยนะทั้งการผลิตการตลาดมีอยู่ในเนื้อหากิจกรรม ทางด้านเศรษฐกิจนะของบทที่สามนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่สองเรื่องของกิจกรรมทางด้าน เศรษฐกิจ แล้วก็ความรู้อีกตัวหนึ่งการเงิน เรามีความรู้ไหม จะทำอะไรเรามีต้องเราก็ต้องมีความรู้เรื่องการเงินนะครับในบทเรียนเนี่ยจะมีพูดคุยจะคุยกันถึงเรื่องของแหล่งเงินทุนต่างๆที่จะนำมาใช้ในการผลิตด้วย นะครับแล้วก็ แน่นอนสินค้ากว่าจะได้ กำไรมาเราก็ต้องมีการ จำหน่าย นะครับมีเรื่องของการจำหน่ายเรื่องของการตลาดซึ่งแน่นอนในส่วนนี้เราจะต้องมีความรู้เท่าหลักของเศรษฐกิจพอเพียงนะเราก็ต้องมีความรู้อยู่ถ้าเราไม่มีความรู้ตรงนี้เราอยู่ๆไปทำเลยเนี่ยเรามีโอกาสที่จะ ไปไม่รอดแล้วก็ขาดทุนนะครับตามเงื่อนไขหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอีกตัวหนึ่ง ดูเรื่องของคุณธรรม นะครับ การประกอบ กิจการอะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้องมีคุณธรรมอยู่ด้วยคุณธรรมอยู่ในเรื่องที่สามในบทเรียนนะครับเรื่องที่สามในบทเรียนเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของผู้ผลิตและผู้บริโภคซึ่งในเนื้อหาในบทเรียนเนี่ยเขาจะคุยเขาก็จะสอนให้เราได้ศึกษาเรื่องของเอ่อผู้ผลิต ควรจะมี คุณธรรมด้านไหนบ้างอย่างเช่นผู้ผลิตจะต้องมีความรับผิดชอบต่อ เอ่อ ผู้บริโภค นะครับจะต้องไม่คดโกงจะต้องใช้สินค้าที่ไม่หมดอายุอะไรลักษณะนี้นะครับแล้วก็ต้องมีความซื่อสัตย์ นะครับซื่อสัตย์ สำหรับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องของผู้ผลิตนะในในในเนื้อเรื่องที่สามเนี่ยได้ได้คุยไว้แล้วก็ผู้บริโภคล่ะ นะครับผู้บริโภคสมมุติเราเราซื้อเราเราซื้อมาใช้อย่างเงี้ยนะครับเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างเรื่องคุณธรรมที่เราจะใช้ก็อย่างเช่นเรื่องของการเอ่อ การ ประหยัด นะเราควรบริโภคตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็ ไม่ฟุ่มเฟือย เท่าที่จำเป็น นะ นี่ก็คือหลักของคุณธรรม นะคุณธรรมตัวนี้นะที่เราได้ถอดมาจากในเนื้อหา เอ่อเนื้อหาเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะครับในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมสำหรับผู้ผลิตและก็ผู้บริโภค เห็นไหมครับอันนี้พอถอดตรงนี้เราก็จะได้แล้วสองเงื่อนไขก็คือความรู้คุณธรรม นะต่อไปมาดูซิว่าหลักการ หลักการสามหลักการเนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งความพอประมาณพอเป็นพอประมาณเป็นไงบ้างนะครับเอ่อ ในเนื้อเรื่องที่สองนะครับตรงนี้เนื้อเรื่องที่สองของกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยก็จะเขียนไว้เรื่องของการผลิตสินค้า ผลิตแต่ พอ พอดีกับการบริโภค เข้าใจนะหมายถึงว่าถ้าเรามีความต้องการซื้อขนาด สิบ เอ่อสิบหน่วยสิบตันอย่างเงี้ยนะสมมุติว่ามีความต้องการซื้อสิบตันเราก็ผลิตให้มันอยู่ในเกณฑ์สักระดับสิบตันนะครับถ้าไปผลิตเป็นยี่สิบตันร้อยตันเนี่ยมันก็จะเกินไปนี่คือความพอดีพอดีนะของการผลิตซึ่ง เนื้อหาตรงนี้ ได้ เอ่อเรียนรู้ได้จากตรงนี้เลยนะครับเรื่องของเอ่อเนื้อหาที่เรื่องที่ สองนะครับเรื่องที่สองเรื่องของกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจนะ แล้วก็การใช้ทรัพยากร นอกจาก การบริโภคนะการใช้ทรัพยากร ก็ใช้ทรัพยากรให้ พอเหมาะพอควรนะครับพอเหมาะพอประมาณนะครับซึ่งการใช้ทรัพยากรเนี่ยเนื้อหาจะอยู่ในบทที่ ในเรื่องที่สี่เรื่องนี้นะครับเรื่องที่สี่ นะครับ ต่อมามาดูเรื่องของหลักเหตุและผลการจะทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีเหตุและก็มีผลจะทำเพื่ออะไรจะทำทำไม นะครับซึ่งศึกษาได้จากในเนื้อหาที่สอง สาม สี่ สองก็คือกิจกรรมการผลิตจะผลิตอะไรนะครับผลิตเพื่ออะไรก็เพื่อเอ่อสร้างรายได้นะครับเข้าสู่ครอบครัวอะไรลักษณะนี้เป็นเหตุเป็นผลนะครับเรื่องของเนื้อหาที่สามเรื่องคุณธรรมจริยธรรมตรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของว่าเอ่อ ทำไมเราจะต้องมีคุณธรรมตรงนี้ตรงนี้นะครับทำไมผู้ผลิตจะต้องต้องรับผิดชอบต่อผู้บริโภคเพราะจะทำให้การตลาดมันเดินไปได้แล้วก็ไม่ต้องมีปัญหาภายหลังด้วยนะครับนั่นคือหลักของเหตุผลและตัวที่สี่ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมอันนี้จะทำยังไงให้ทรัพยากรธรรมชาติมันคงอยู่อะไรต่างๆตรงนั้นนะครับก็เป็นไปด้วยเหตุด้วยผลนะครับในสอง สาม สี่เนี่ยในสอง สาม สี่หมายถึงเนื้อหาที่สองที่สามที่สี่เนี่ยว่าไว้ด้วยหลักของเหตุผลนะครับให้นักศึกษาลองไปอ่านดูแล้วก็จะเห็นนะครับว่าที่ที่ครูกำลังพาพวกเราถอดบทเรียนตามเนื้อหาหลักเศรษฐศาสตร์นี่นะครับมันก็ว่าดูไว้เนื้อหาตรงนี้นะครับส่วนมาดูเรื่องของภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันเนี่ย หมายความว่าเราจะต้องใช้หลักการอะไร ใช้ปัจจัยตัวไหน ทำให้ มาทำอาชีพแล้วทำให้อาชีพเรานั้นน่ะ ไม่ต้อง เดือดร้อน หรือถ้าเกิดอาชีพเราทำไปแล้วมันขาดทุน มันทำให้ความเดือดร้อนของเรามันน้อยลงนะครับเรื่องของภูมิคุ้มกันนะนี่คือความหมายของภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันเนี่ยเราเจาะไปที่เรื่องของทุน นะครับทุนแล้วก็แหล่งทุน คือเวลาเราจะผลิตสินค้าอะไรเนี่ยเราก็ควรจะดูว่าเราจะต้องใช้ทุนมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าเรามีอยู่สักส่วนหนึ่งแล้วเราจะแบ่งใช้ไปเท่าไหร่หรือใช้หมดเลยจะต้องไปกู้เขาเขามาอีก แล้วถ้าเกิดมันไปไม่ไหวมันกิจการมันไปไม่ไหวมันต้องล้มเลิกเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ย เรารับกับ ภาระต่างๆที่มันจะตามมาไหวไหมนะครับถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีเรารู้จักการบริหารจัดการตรงนี้ดีไอ้ภาระที่จะตามมาถ้าเกิดเราพลาดพลั้งไปเนี่ยมันก็จะน้อยลงแล้วก็เราก็จะรับมันได้ นะครับซึ่งเนื้อหาตรงนี้นะครับทุนและแหล่งทุนเนี่ยจะอยู่ใน บทที่เนื้อเรื่องที่สองนะครับเรื่องของกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจ ต่อมาเรามาดูมิติอีกสี่มิติจากบทเรียนนะครับเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราทำทำด้วยเงื่อนไขสองเงื่อนไขแล้วทำตามหลักการสามหลักการแล้วมันจะเกิดผลทางด้านเศรษฐกิจก็คือเรื่องรายรับรายจ่าย นะครับเรื่องของกำไร เรื่องของทุนต่างๆตรงนี้นะครับซึ่ง โอเคครับแน่นอนว่าเราผลิตอะไรเราต้องการขายแล้วเราต้องการสร้างกำไร ซึ่งจะต้องแบกรับภาระทุนต่างๆตรงนั้นได้ซึ่งตรงนี้มีอยู่ในเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของเอ่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ หมายถึงถ้าเราไป ศึกษาเรื่องนี้โดยท่องแท้แล้วเราจะเห็นนะครับว่าแล้วเราก็มาจะมาสามารถจะมาประกอบการแล้วก็ภายใต้เงื่อนไขของเศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้ได้เรื่องที่สองนะ เรื่องของสังคมนะครับสิ่งที่เราทำไปแล้วสังคมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แน่นอนสองกับสามเรื่องของสังคมนะครับเอ่อสองกับสาม สองนี่ก็คือเวลาเราผลิตอะไรต่างๆนะมันก็จะทำให้หลักทางด้านเศรษฐกิจของเราเนี่ยเอ่อ มันมีส่วนที่ไป ผูกกับผู้บริโภคยังไงหรือผู้ที่มาซื้อของเราเนี่ยสังคมของผู้ซื้อนะครับที่เราจะต้องไป สัมผัสด้วยหรือ สังคมของ เอ่อเรื่องที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมใช่ไหมครับคุณธรรมของผู้บริโภค นะฮะเขาเป็นยังไงบ้างหรือคุณธรรมของผู้ผลิตอย่างพวกเราเองกลุ่มก้อนของพวกเราเนี่ยที่มันแตะของสังคมเนี่ยมันทำให้สังคมเขาเสียหายไหมหรือสังคมเกิดความรักความอบอุ่นขึ้นอะไรตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องของมิติทางด้านสังคมแล้วมิติทางด้านสิ่งแวดล้อมสิ่งที่เราผลิตต่างๆทรัพยากรต่างๆปัจจัยต่างๆที่เราใส่ลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อ ดินน้ำ ป่าไม้ขยะต่างๆที่เราทำการผลิตไปนะมันมีผลต่อดินน้ำป่าขยะต่างๆหรือเปล่านะครับถ้าผลิตไปแล้วดินเสื่อมดินเสียมันก็จะทำให้ กิจกรรมของเราเนี่ยมีปัญหาต่อไปภายหน้าได้ นะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อม ต่อไปเรื่องของวัฒนธรรมวัฒนธรรมในการการสืบทอดเรามองเรื่องของการสืบทอดนะครับ ถ้าวันดีคืนดีเราศึกษากันพอได้แล้วอยู่ในเกณฑ์มีความรู้คุณธรรมแล้วมีการประกอบประกอบการทำอาชีพขึ้นมาสักหนึ่งอาชีพนะครับหนึ่งอาชีพทำการค้าขายไปพอมีกำไรดูแลตนเองชุมชนสังคมได้อะไรได้แล้วถึงคราวที่เราจะต้องสืบทอดต่อให้กับรุ่นลูกหลานอย่างเงี้ยนะครับเรามองยังไงไว้ นะครับ อาชีพของเรามันจะได้คงอยู่อย่างความ มั่นคง นะครับนี่ก็คือเรื่องของ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เราถอดบทเรียนมาจากบทเรียนเราเรียนเรื่องของเศรษฐศาสตร์ในบทที่สาม บทที่สาม ในวิชาสังคมศึกษาในระดับประถม นะครับทีนี้มันก็จะเป็นงาน เป็นงานของนักศึกษาแล้วนะครับเดี๋ยวคุณครูเขาก็คงจะให้นักศึกษาเนี่ยไป ไปฝึกถอดบทเรียนสอง สาม สี่เนี่ยนะครับสอง สาม สี่เนี่ยจากอาชีพต่างๆอย่างเช่นสมมุติว่าให้นักศึกษา มองอาชีพขึ้นมาอาชีพหนึ่งนะที่นักศึกษาทำอยู่อย่างสมมุติว่าอาชีพขายเสื้อผ้า นักศึกษามีอาชีพขายเสื้อผ้านักศึกษาก็ลองถอดมาสินะครับถอดว่าเอ่อเข้ากับหลัก สองเงื่อนไขสอง สาม สี่อย่างไร นะครับทำเป็นลักษณะของแบบฝึกหัดนะแบบฝึกหัด แต่อาชีพ อาชีพเนี่ยไม่จำเป็นต้องต้องขายเสื้อผ้าอย่างเดียวนะบางคนอาจจะเอ่อเป็นช่าง ช่างเอ่อ ช่างไฟฟ้า หรือเป็นช่างซ่อม มอไซค์นะหรือเป็นอะไรล่ะ ทำ ทำนาอยู่นะเราก็ลองทำแบบฝึกหัดแล้วก็หัดถอดสีว่าถอด บทเรียนว่า เข้ากับหลักสองเงื่อนไขสามหลักการสี่มิติอย่างไรอย่างไรก็เขียนมาอย่างนี้ นะครับลองทำดูนะครับนักศึกษาเพราะ จะเป็นยังไงนั่นเดี๋ยวเราค่อยๆฝึกหัดถอดบทเรียนกันไปแล้วเราจะได้รู้ว่าอาชีพต่างๆที่เราทำอยู่เนี่ย มันอยู่ในเงื่อนไข การ เเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมากน้อยขนาดไหน นะครับถ้าได้ไม่ครบทุกหัวข้อก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะได้รู้ว่าอาชีพของเรามันยังอ่อนด้านไหนเราจะเติมเต็มอะไรยังไงเดี๋ยวลองเอ่อทำกันดูนะครับเดี๋ยวคุณครูเขาคงจะให้เราทำแบบฝึกหัดในโอกาสต่อไปสำหรับผมเองก็คงจะใช้เวลาในการ แนะนำเรื่องของการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วย หลักสอง สาม สี่ก็คือสอง เงื่อนไขสามหลักการสี่มิติไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็คงจะมีโอกาสพบกันในโอกาสต่อไปขอบคุณแล้วก็สวัสดีไว้ในโอกาสนี้สวัสดีครับ